สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆคนเนาะยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนกลับเข้าสู่บ้านที่อบอุ่นของเรา Rayya เจ็ดแปดเก้า Tarot เช่นเคยเนาะ อ่ะ random วันนี้หัวข้อของเราคือ การจากไปของคุณ การจากไปของคุณทำให้ใครคนนั้นรู้สึกอย่างไรเนาะ อ่ะมาดูกันเลยเนาะการอ่านไพ่ เป็นการเป็นอันเป็นการอ่านพลังงานรวมเนาะโปรดใช้วิจารณญาณนะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงดีที่สุดเนาะ ไม่ซีเรียสเนาะ อ่ะ แล้วก็อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆนะรบกวนเพื่อนๆพี่ๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Rayya เจ็ดแปดเก้า Tarot ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ เอามาดูกันสิว่าการจากไปของคุณ ทำให้ใครคนนั้นรู้สึกเช่นไรเนาะ เรียจะเปิดไพ่ไปเรื่อยๆแล้วกันนะ แป๊บหนึ่งนะคะ การจากไปของคุณทำให้ใครคนนั้นรู้สึกอย่างไร อ่ะ มาดูสิตัวตนใครคนนั้นเป็นเช่นไรเนาะ อ่ะมาดูไพ่ใบแรกเลยเนาะ อ๋อ อ่ะคนคนนี้เป็นคนเก่งนะ เป็นคนที่ มีความรู้ความสามารถมีวาทศิลป์มีพรสวรรค์ในการหาเงิน เนาะ หาทองประมาณนั้นคำพูดคำจาของเขาเป็นประโยชน์นะมีประโยชน์อืม เขาสามารถพูดโน้มน้าวคนอื่นแบบให้คอยตามเขาได้ประมาณนั้นเป็นคนเก่งเป็นคนที่หาเงินเก่งด้วยสร้าง connection เก่งด้วยประมาณนั้นเนาะมีความรู้ความสามารถความฉลาดประมาณนั้น เป็นชาวธาตุดินได้เนาะ ธาตุดินพฤษภมังกรกัน แปดไม้เท้า อัศวินไม้ อืม แล้วก็ ชีวิตเขาดีนะคนคนนั้นนะ มีการขับเคลื่อนไปข้างหน้าประมาณนั้นเป็นคนที่แบบ ขยันขยันขันแข็งแล้วก็ เป็นคนที่ไม่ดีแต่ไม่ได้ดีแต่พูดนะลงมือกระทำด้วยประมาณนั้นนะ take action ด้วยเนาะมีวุฒิภาวะมีความเป็นผู้นำ อืม คุณกับเขาเป็นคนทางไกลนะ อืมคุณกับเขาคือแบบ เป็นคนทางไกลต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมได้การจากไปของคุณ ทำให้ใครคนนั้นรู้สึกอย่างไรคือ คิดถึง รอคอย ประมาณนั้น อยากจะพูดคุยสื่อสาร อยากจะเจรจากับคุณ อยากจะเคลียร์ใจกับคุณประมาณนั้นเนาะ คือมี passion อะ แปดไม้เท้า สามเหรียญแปดไม้เท้า อัศวินไม้ แล้วก็ Chariot คือแบบ อยากจะ take action นะ อยากจะพูดคุยสื่อสารเจรจาประมาณนั้น ยังรู้สึกดีกับคุณนะ ยังธาตุธาตุดินน่ะ คือรู้สึกดีเนาะ แล้วก็เจ็ดเหรียญ ยังรอคอย เฝ้ารอคอย ถึงแม้ว่าคุณกับเขาไม่ได้ติดต่อสื่อสารไม่ได้คุยกันแล้วก็ตาม ห่างหายกันไปเนาะ ห่างหายจากชีวิตกันและกันไปแล้วก็ตาม เขายังแบบยังรอคอยประมาณนั้น อืม ยังเหมือนยังคาดหวังและรอคอยเจ็ดเหรียญเนาะ อดีตที่ผ่านมาคือแบบ คุณกับเขา เหมือนความสัมพันธ์คุณกับเขามัน มันคบกันมานานแล้วนะ เนาะ แล้วก็แบบ ยังไงเรียจะพูดยังไงนะ คือแบบ คือรู้สึกดีต่อกันน่ะ มันเป็นธาตุดินนะ คือแบบมันรอคอย มัน มันรู้ รู้ไส้รู้พุงกันประมาณนั้นนะเนาะ ก็รู้จักนิสัยกันซึ่งกันและกันแล้วประมาณนั้นนะเนาะ ค่อนข้างรู้สึกดีนะ อยากเคลียร์ประมาณนั้น อยากเคลียร์ อยากติดต่อสื่อสาร อืม The Sun อืม มีความสุขนะ มีความสุขดีด้วยประมาณนั้นเนาะ คือแบบ อืม สองถ้วย The Sun คุณกับเขาไม่ได้มีปัญหากันนะ อืม ไม่ได้มีอุปสรรคปัญหาอะไรกัน อดีตที่ผ่านมาเนาะ คือรู้สึกดีต่อกัน รักกันนั่นแหละ สองถ้วย สองถ้วย The Sun คือมีความสุขเนาะ ต่างคนต่างแบบมอบความสุขให้กันและกัน ประมาณนั้นเนาะ มาดูความคิด ความคิดในใจ ภายในใจของเขาสิ อืม ทำไมเป็นแฮงแมนเนาะ อืม ความคิด ความคิดภายในใจของเขาคือแบบ มันหนักหน่วง มันมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าเนาะ อืม เจ็ดแปด เออ คือรักกันนั่นแหละ อืม คือแบบ คือแบบรักกันน่ะ อืม รู้สึกดีต่อกัน มันรู้สึกดีนะ แต่มัน มันมีปัญหาอะไรบางอย่างน่ะ อืม มันมีอุปสรรคบางอย่างเนาะ อืม เขาอยากให้ อยากมีให้มีการเปลี่ยนแปลงนะ ซึ่งความคิดของเขานะเนี่ยอยากมีการอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นประมาณนั้น อุปสรรคปัญหาไม่รู้ว่ามันมีอะไรมันเป็นแฮงแมน แต่มีความสุขมากๆเลย คุณกับเขามีความสุขนะ The Sun ขึ้นมาเนาะ ทรงถ้วย The Sun ประมาณนั้นนะ คือแบบคุณกับเขาจะห่างหายกันไปนานแค่ไหนงานนานขนาดไหนแต่คนคนนั้นนะก็ยังรู้สึกแบบรู้สึกดีรู้สึกรักคุณนะสองถ้วยนะคือรอคอยประมาณนั้นรอคอยที่จะได้พูดคุยสื่อสารเจรจายังรักคุณอยู่เหมือนเดิมเนาะแล้วก็รู้สึกดีมากๆเลย อืม คือแบบคุณคือความสุขของเขา คุณคือรอยยิ้ม คุณเข้ามาสร้างความสุข สร้างให้เขาแบบมีรอยยิ้มประมาณ The Sun คือแบบไพ่ที่ดีที่สุดนะเนาะ อืม คุณอาจจะเป็นคนที่ขี้อ้อน เออ คนน่ารัก มองโลกในแง่ดี สดใสเนาะ ความสดใสของคุณแบบตบเขาได้นะ ประมาณนั้นนะ อืม อ่ะ มันกระเด็นกระดอนออกมาสามใบเลยเนาะ พยายามขอเปิดไปเลยเนาะ M The Emperor อืม คือแบบเขายังมั่นคงนะ คนคนนี้ Emperor แล้วก็สี่ใบนะขึ้นมานะเก้าถ้วยเนาะเก้าถ้วย แล้วก็เด็กถือถือดาบ แล้วก็สามถ้วยเห็นไหมอ๋อ รู้สึกดีนะ อืม ที่สิ่งที่เป็นแฮงแมนน่ะ ไพ่ใต้สำรับเป็น The World เนาะ ตอนนี้คุณกับเขาคือไกลกันแล้วนะ เออเรยามองว่า ความรัก อ่ะไปฮอตเสร็จแล้วเรยาพูดถึงไหนแล้วนะ เมื่อกี้นี้เนาะ อืมเรยามองว่าไพ่มันขึ้นสาม สาม สามเหรียญแล้วก็สามถ้วยเนี่ย สิ่งที่มันเป็นแฮงแมนเนี่ยเรยามองว่ามันเป็นความรักของคุณกับเขา มันอาจจะมีปัญหาเนาะ อาจจะเป็นรัก รักเราสองคนสามคนเนาะเรยามองว่าเป็นแบบนั้นได้นะ เออ แล้วก็อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งคือแบบความห่างไกล เออ บางคนก็มันแตกต่างกันมากๆนะ ต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรมได้ประมาณนั้น แต่ลึกๆแล้วเขารักคุณนะ เขารู้สึกดีประมาณนั้น อืม รู้สึกดี รู้สึกแบบมีความสุข เหมือนคุณเข้ามาเติมเต็มเขาได้นะ The Sun คือมันมันคือสิ่งดีๆประมาณนั้น สิ่งดีๆ สิ่งที่แบบ คุณทำคุณเข้ามาทำให้เขาแบบยิ้มได้ประมาณนั้นนะในความรู้สึกของเขาคือยัง ยังต้องการยังรอคอยยังยังมีความหวังแบบ รอรอคอยนะรอคอยยังมีความหวังยังรู้สึกดียังแบบ เนี่ย ยังยังคิดเนาะอยากจะ พูดคุยอยากจะ เดินทางมาหาบางคนประมาณนั้น บางคนก็อยากจะส่งข้อความมาคุณอยากจะเคลียร์กับคุณประมาณนั้นอยากจะเข้ามาไหนกับคุณนะแต่ยังยังคิดอยู่เป็นเป็นเด็กดาบนะยังคิด เนาะคิดแต่ยังไม่ได้ลงมือทำประมาณนั้น เนี่ยอยู่ในที่ของเขาแบบนิ่งๆมองดูสถานการณ์ได้นะประมาณนั้นนะอ่ะมาดูอีกสิ มีอะไรอีก เนาะ ถ้าอยากบอกอะไรอีก เจ็ดถ้วย สามถ้วยเจ็ดถ้วยนะ The High Priestess อืม คือ คือหลงเสน่ห์นะเนาะ ต่างคนต่างหลงเสน่ห์ก็ได้นะอืม หลงเสน่ห์คุณรู้สึกดีประมาณนั้นแล้วก็ เรียมองว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณระหว่างคุณกับเขาในอดีตที่ผ่านมาคือมันไม่ชัดเจนนะอืม เนาะมันมันมันคลุมเครือมันขึ้น High Priestess คือแบบ รักซ้อนได้นะเนาะ แต่ก็รู้สึกดีนะอืม สี่ถ้วยเนี่ย รู้สึกดีรู้สึกแบบว่าเสียดายก็ได้นะอืม เสียดายคนคนนี้เป็นคนช่างเลือกด้วยเนาะ อืม เสียดายเสียดายโอกาสก็ได้นะเสียดายความรู้สึกดีๆก็ได้เนาะ Tower เออสี่ถ้วย Tower อะไรอีก สองเหรียญคืออยากอยากอยากยังคิดอะยังคิดวนเวียนอยาก <chuckles> อยากวนเวียนกลับมาประมาณนั้นนะเนาะ เออ อ่ะอีกสองใบแล้วกัน อืม เนี่ย เจ็ดเก้าเก้าเหรียญ เจ็ดไม้เท้าคือแบบ <chuckles> อยากจะพยายามอีกครั้งอะเนาะอืมเห็นไหม สิบสิบเหรียญคือแบบคือดีเนี่ย ความคิดของเขาคือแบบ คือดีนะ ยังคิดยังมั่นคงกับคุณอยู่ประมาณนั้น อ่า การจากไปของคุณทำให้เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไร คือเป็นรู้สึกว่า รู้สึกยังรู้สึกแบบ ยังมีความหวังยังรอคอย อยากจะเคลียร์เนาะอยากจะพูดคุยสื่อสารเจรจากับคุณ อยากจะเดินทางมาหา อยากจะ take action ประมาณนั้น อยากจะคุยจะเคลียร์ อยากจะวนเวียนกลับมานั่นแหละ แต่ แต่ยังคิดยังไม่ลงมือทำประมาณนั้น อืม อาจจะดูสถานการณ์ก็เป็นไปได้นะ สถานการณ์ดูแบบ ดูคุณก่อนประมาณนั้น ดูสถานการณ์ดูเชิงคุณอยู่ประมาณนั้นนะ คนคนนี้ยัง ยังมี passion ยังหลงใหล ยังอยากจะวนเวียนกลับมา ยัง ยังมีความหวัง ยังปรารถนาประมาณนั้นนะ เนาะ โอเคเลยาก็มีมาฝากเพื่อนๆพี่ๆประมาณนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง rayya เจ็ดแปดเก้า Tarot ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย